ส่องความหล่อสองสามีแห่งชาติที่ขโมยหัวใจสาวทั่วเอเชียมาแล้ว แม้ซีรีส์ Goblin จะจบไปหลายปีแล้ว แต่มิตรภาพของอีดงวุกและลุงยักษ์กงยู ก็แน่นแฟ้นไม่เปลี่ยนแปลง ในจอว่าสนิทกันแล้ว นอกจอสนิทสนม support เป็นกำลังใจให้กันตลอด เมื่อไม่นานมานี้อีดงวุกได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า เขาเคยประสบภาวะ slump หรือดิ่ง down รุนแรงของชีวิตครั้งหนึ่ง เนื่องจากความล้มเหลวในชีวิตเรื่อง Life ถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นจนเจ้าตัวคิดว่าเป็นความผิดของตัวเอง เป็นเหตุให้เก็บตัวอยู่แต่บ้านนานนับเดือน และได้พี่ชายสุดที่ love อย่างกงยู ช่วยดึงขึ้นมาจากช่วงดิ่ง เขาโทรมาหามีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน จนสามารถข้ามผ่านมันไปได้ ขณะที่อีดงวุกก็มีความน่ารักเช่นกัน โดยเขาจะได้ส่ง Coffee Truck and Food Truck ไปให้กำลังใจพี่ชายคนสนิทถึงกองถ่ายอีกด้วย ด้านแฟนคลับที่ติดตามทั้งคู่มาอย่างยาวนาน นอกจากจะตกหลุมรักความหล่อของพวกเขาแล้ว ฝีมือการแสดงเล่นซีรีส์ต่างๆ ทั้งคู่ก็ครองใจแฟนๆ ทั่วทั้งเอเชียเช่นเดียวกัน แถมยังรอคอยการโคจรมาพบกันของอีดงวุกและกงยูอีกครั้งนั่นเอง มั่นใจค่ะว่าสองพระเอกตัวท็อปจะต้องทำให้คนทั่วทั้งเอเชียใจละลายอย่างแน่นอน แต่มั่นใจว่าในอนาคตทั้งคู่ยังไงก็ต้องได้มาเจอกันอีกทีแน่นอนค่ะ เพราะคู่นี้เขาสนิทกันมากจริงๆ ยิ่งได้เห็นความน่ารักของกงยูที่มีต่ออีดงวุกก็รู้เลยว่า นอกจากความหล่อแล้วก็ยังนิสัยดีต่อกันมากๆ นี่แหละค่ะคือมิตรภาพที่ดีของวงการเกาหลีที่รักใคร่กลมเกลียว และเป็นห่วงซึ่งกันและกันน่าจะเข้าใจความรู้สึกกันและกันได้ดีที่สุดนั่นเอง สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า